สวัสดีครับ อยากนอนก็นอนเถอะปีใหม่ เนาะ ยังก็ ว่าเบิ่งตาว่ะพุ่น เนาะอยากนอนก็นอนวะทนอยู่เฮ็ดหยัง โอ้ ง่วงนอนไม่กล้านอนครับ นอนทำไม ปีใหม่เห็นน้องดาวนอนก็อยากนอนด้วยครับ อืม นอนละนอน นอน ดาวเหนื่อยหมดสภาพ ครับผม ปีใหม่เห็นน้องดาวนอนก็อยากนอนด้วยครับแต่ยังไม่กล้านอน ยังสองจิตสองใจครับ อืม อืม โอ้มืดเลยครับ อย่าหายใจเด้อเบาๆนี่ ไม่ใช่แค่น้องดาวนอนครับ พี่ลงก็นอนด้วย เออเป็นตามวนเนาะ อุ่น ไปลงก็นอนด้วยครับไปลง อย่าเสียงดังเด้อ อย่าเสียงดังอาลงสิตื่น ตื่นแล้วอาลง โอ้มันกลนด้วยอะนี่ หนึ่งอะไรอย่าลง นอนละ ลง อืม
เนี่ยพอจะขอเขาตื่นสร้างอีหยังได้แบบนี้มันคน
อืม ไหน
บ่แม่นสร้างมันเป็นคน
โอ้ยก็ยังบอกไปครับ ครบเครือกับดวงดาว อ้าว นอนนอนนอนมัน อย่าหายใจเด้อพี่น้อง อืม ทุกคนปีใหม่ขอนอนนอนพิง ไปดูไปดูปีใหม่นอน พิงเสานอนครับปีใหม่ อืม โอ้ตรงนี้ชัดดีครับ ไม่ละนอนละ ละ มันนอนละ ดูแววตาอย่างนอนนะ เดี๋ยวควานเขียวก็จะไปดูโมเมนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็เอาพาโมเมเดินเล่นอาบน้ำ ดื่มน้ำครับ ก็มาเล่นอยู่บ้านดาวครับ เพราะว่าไม่ได้ไปทำงาน อืม ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม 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 ตาปลุบๆไม่ไหวแล้วปีใหม่อยากนอนแรงนะครับยังไม่กล้านอน <laughs> เธอเริ่มอ้วนขึ้นมากครับปีใหม่ เมจ๋าหายยังยัง เดี๋ยว ตอนเย็นนี้จะรู้ว่าเธอจะท้องเสียหรือไม่ท้องเสียกับพรุ่งนี้เช้าจะรู้ผลครับ เดี๋ยวควานเขียวจะไปอัปเดตหลังจากนี้ไปครับ เอฟ ซี ครับ หลังจากนี้ควานเขียวจะอัปเดตน้องโมเม ก็ ควานเขียวมาได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ มาเล่นบ้านน้องดาว อืม เลยปีไหมนอนก็นอนวะอยากนอนนะ พุ่นตดใส่น้ำบัดนี้ เอ้า เอ้า ตดใส่น้ำบัดนี้ ไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูเสี่ยมิ่งนอนด้วยครับเสี่ยมิ่งก็นอนเหมือนกันครับเสี่ยมิ่ง อืม เจ้าหนวดน้อย เสี่ยมิ่งก็นอนนะครับเสี่ยมิ่ง นี่พี่เดือน คุณเสี่ยมิ่งก็นอนคือกัน เด็กน้อยก็คือเด็กนะครับ นี่เสี่ยมิ่ง เป็นยังไงล่ะม่วนบ่ เอาภาพสูงไหมครับ นี่ น่ารักครับเสี่ยมิ่ง อะไรตื่นมาทำไม นอนก็นอนวะ อะไรครับ อยากมาเล่นด้วยบอก ผมอยากมาเล่นด้วยครับ อะไรครับสวัสดีครับเสี่ยมิ่งครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจ้าหนูน้อย อ๋อ อ๋อ ผมอยากมาเล่นด้วยครับ โอ้กินดินอีก กินดิน นี่กินดิน อู้ตื่นขึ้นมามากินดินเอาอ้ำเลย อู้นี่ครับ กินดินครับ เป็นธรรมชาติของช้างครับ กินดินเหมือน ปึ๊บไอ้เซมิ่งอู้ อู้อยากเล่นกล้องด้วย โอ้เจ้าหนูน้อยนี่ อืม ครับ อืมแสบบอดินนั่นฮะ ฮะเสียมิ่ง จะเอ๋ นี่ข้อดีที่ผูกไว้นะครับ จะฝึกให้เขามีพื้นฐานในการ ไอ รู้จักโซ่นี่ครับอันนี้คือข้อดี เพราะว่าเราไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเหนื่อยรอดูรอไล่เขาอย่างนี้ครับอันนี้ข้อดีนะครับควานต้องไม่ไม่ต้องเหนื่อยรอ รอดู เพราะว่าถ้าไม่ได้ผูกนี่เขาก็จะไปตามใจเขาอย่างนี้ครับลูกช้าง นี่ก็จะฝึกให้เขามีพื้นฐานตั้งแต่เด็กมาครับเขาเรียกว่าช้างบ้านช้างเลี้ยงนะครับ นี่ อู้น้องดาวเหนื่อยจริงๆก็น้องดาวนอนจะแบบ ยังไม่ตื่นนะครับตัว ฝั่งนู้นครับ เออเล่นน้ำก่อน โอ้กินน้ำ ดูเสียมิ่งกินน้ำก่อน แสบบอเสียมิ่ง เออ แต่ก่อนโมเมให้กินพลุอย่างนี้ตอนเด็กๆเสื้อบอพญาพิก นี่เจ้าเคยเห็นคล้ายๆกับม้าจังซี่นี่จังซี่ วิใส่บ่ฮู้จักดูดดูดน้ำนะโมเมนะ ไม่รู้จักดูดน้ำใส่ปากตัวเองครับรู้จักดูดอยู่แต่ดูดแบบ คือเขาจะดูด ไม่ยังไม่รู้จักวิธีกั้นหายใจครับโมเม เขาเพิ่งมาควานเขียวเพิ่งมาหัดเขาดูดน้ำช่วงแยกออกจากแม่ครับ การเป่าน้ำการอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาโมเมส่วนมากเขาจะกินน้ำในสายยาง พอสายยางปุ๊บเขาไม่รู้จักวิธีดูด ดูดกินเองอย่างนี้ครับ แต่ตามธรรมชาติช้างก็สัญชาตญาณเขาจะดูดในงวงครับ กินอย่างนี้ครับ ดูด ดูดใส่งวงตัวเองแล้วก็เป่าใส่ปากครับ ตามธรรมชาติครับส่วนมากครับ แต่โมเมจะเป็นช้างที่ ไอเลี้ยงยากอีกเชือกหนึ่งครับ เขาไม่รู้วิธีดูด ดูดได้ไม่นานครับ เหมือนกับดูดแบบ แบบ แบบปัดใส่ปากใส่ตัวเองครับ อะไรครับ หืม อะไร เออ อยากบวกแล้ว ร่างกายพร้อมบวกครับตอนนี้ ร่างกายผมพร้อมบวกครับตอนนี้ <laughs> อยากปะทะด้วยครับ หืม อะไรเสียมิ่ง หืม เจ้าหนูน้อย หืม หนูอยากปะทะด้วยอ่ะ อยากปะทะเป็นยังไงอ่ะ เออ เออ อยากปะทะด้วยครับ <laughs> อะไร ใจเย็นเจ้าหนูน้อย หืม ใจเย็นครับ โอ้ย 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 นี่ถ้าไม่เกรงใจแม่หางดีนะครับ พาโมเมเวลา ให้เล่นกับเสียมิ่งนี่โอ้โห เพราะว่าโมเมรักเด็ก แต่กลัวแม่หางดีเป็นห่วงก็เลยกลัวอันตรายครับ อืม เสียมิ่ง เสียมิ่ง จะมั่มมาก นี่ครับ คือ จะฝึกเรียนรู้เด็ก ไม้อ่อนดัดง่ายครับ ไม้แก่ดัดยากครับนี่จะฝึกให้เขาเรียนรู้หลายๆเรื่องหลายอย่าง ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้าขยันฝึกนะครับ ขยันฝึก ขยัน ขยันสอนนะครับ นี่ครับ เท่านี้ก็ โอ้โห ถ้าเป็นควานเขียวนะครับ อื้อหือ น่าจะสนุกมากเลยครับ เท่าเสียมิ่งเนี่ย น่าจะมันแน่เลย หืม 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 โอ้ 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 สวัสดีครับ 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 <laughs> ความน่ารักแต่ละเชือกไม่เหมือนกันครับ ดู ดูอ้วนไม่อ้วนครับ ดูส่วนนี้ครับ เป็น เป็นร่องเลยครับ หลังเขาเป็นร่องเลย อ้วนครับ อ้วน โอเคครับ เดี๋ยวควานเขียวก็จะขอตัวไป ดูโมเมต่อครับ ไปอัปเดตอาการของน้องโมเมก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่ติดตาม ควานเขียวก็จะขออนุญาตจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ